ค่ะโรคฮอตฮิตประจำช่วงสงกรานต์ของตาเลยก็คือโรคของตาแดงค่ะ เกิดจากการเล่นน้ำสงกรานต์นี่แหละค่ะ สาเหตุหลักๆก็มี 3 อย่าง อันแรกก็คือน้ำที่เอามาเล่นนะคะไม่สะอาดอาจจะมีการปนเปื้อนของพวกแบคทีเรีย ไวรัสหรือพยาธิก็ได้นะคะค่ะ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดอาการตาแดงได้ค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือในเรื่องของสิ่งแปลกปลอมที่เราเอาไปผสมในน้ำอย่างเช่น ดินสอพอง หรือว่าสีผสมอาหารพวกนี้ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองได้เหมือนกันค่ะ อันสุดท้ายก็คือปืนฉีดน้ำแรงดันสูง หรือว่าสายยางแรงดันสูงที่มีการฉีดเข้าตา พวกนี้ก็ทำให้เกิดการระคายเคือง หรือมีแผลที่กระจกตาได้เช่นกันค่ะ
ทำยังไงดีดวงตาเราถึงจะปลอดภัยจากการโดนสาดน้ำอีกที
ก็เน้นๆเลยนะคะค่ะ ก็คือเล่นน้ำด้วยความสุภาพเนาะเล่นด้วยความสนุกสนานไม่รุนแรงค่ะ แล้วก็อย่าลืมแว่นนะคะ ที่จะช่วยป้องกันเรื่องของน้ำสกปรกที่จะเข้าตาอีกทางหนึ่งค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำด้วยความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเพื่อที่ดวงตาของเราก็จะได้สวยงาม แล้วก็ปลอดภัยไปอีกนานๆค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงกินจุ๊บกินจิบจุกจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอเต้าน่าฮัก